บ่เปิดอ่านทีนะ ช่วยเมตตา
สบายดีพี่น้องปองปายเมิดสุผู้สุคนพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันแล้วเนาะกับช่องบูอาย Channel ของเฮา มื้อนี้พี่น้องเฮาจะพาทุกคนมาฟังเพลงแนวลูกทุ่งกัน บ้างเนาะ หลังจากไปทั้งฮิปฮอปทั้งสตริงทั้งหมดนี้มาหลายวันแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาจะกลับมาแนวลูกทุ่งอีก ถือว่าเพลงนี้ อ่ามี เอฟ ซี สองท่านเนาะขอเข้ามา ได้สองวันละละเอาที่มา reaction ในเมืองพี่น้อง เพลงนั้นมีชื่อว่าเพลงแชทจากแฟนเก่า นักร้องเว้นไผอื่นพี่น้องคือ ลำเพลินวงศกรนั่นเอง คนนี้ เขาร้องเพลงม่วนเนาะ เอาเพลงจะเป็นจังไดพี่น้องเขาจะพาพี่น้องไปเมืองกันเลยเนาะบ่เป็นการสักษาเสียเวลาปะไปเมืองกันเลยครับ ว้าวทำไม งามแต่ละ ปัจจุบัน
แชทที่เจ้าบ่ อ่านทุกข้อความที่เฮาส่งไป คงบ่ฮอด
เพลงเป็นนักมวยฉันบ่เพลงน่าจะเป็นนักมวยนะ
หัวใจของเจ้า ดอกหนอ บ่แม่นว่าโง่ที่ยังส่งไปอยู่แต่อยากให้ฮู้ฮักเจ้าตลอดก็ยังคิดฮอด
เขื่อนเส้นเราคืองามจัง
คิดฮอดเจ้าทุกนาที มีเวลาบ่เปิดอ่านทีนะ ช่วยเมตตาแฟนเก่าคน
ลองเองเล่น เอ็ม วีเองเนาะ
นี้ บ่ตอบก็ได้แค่อ่านให้รู้สึกดีว่าความรู้สึกที่มี มันไปฮอดเจ้า อยากให้ฮู้ว่าแชทที่ส่งหาคือแชทของอ้าย
Boxing Fight
มีหลายเรื่องราวที่มันเป็นไป ตั้งแต่บ่มีเจ้าคิดฮอดเจ้าหลายยังฮักเจ้าหลายสายไปหรือเปล่าสิเว้าคำนี้มือบ่มี เจ้า
เพลงกับนางเอกก็อยู่ค่ายมวยเนาะ
ชีวิตของอ้ายมันโคตรสิเหงาเมื่อเจ้าบ่ อยู่ อ้ายอยากสิฮู้เลยเอ่ยถามข่าวคราวพิมพ์ไปบอกเหงาแต่โตเจ้าบ่อ่านใจมันทรมานก็เจ้าบ่ได้ต้องการค นคืออ้ายแล้ว
วิวโคตรงามเลย
มีเวลาบ่เปิดอ่านทีนะ ช่วยเมตตาแฟนเก่าคนนี้ บ่ตอบก็ได้แค่อ่านให้รู้สึกดีว่าความรู้สึกที่มี มันไปฮอดเจ้า อยากให้ฮู้ว่าแชทที่ส่งหาคือแชทของอ้ายมีหลายเรื่องราวที่มันเป็นไป ตั้งแต่บ่มีเจ้าคิดฮอดเจ้าหลายยังฮักเจ้าหลายสายไปหรือเปล่าสิเว้าคำนี้มือบ่มีเจ้า
นี่นางเอกกลับมาแล้วนี่ นางเอกไปใส่ไปเรียนเรื่องไหมวะ
ชีวิตของอ้ายมันโคตรสิเหงา อยากให้ฮู้ว่าแชทที่ส่งหาคือแชทของอ้ายมีหลายเรื่องราวที่มันเป็นไป
เอาเอา
ตั้งแต่บ่มีเจ้าคิดฮอดเจ้าหลายยังฮักเจ้าหลายสายไปหรือเปล่าสิเว้าคำนี้มือบ่มี เจ้า
โอ้ยนางเอกกลับมาแล้ว
ชีวิตของอ้ายมันโคตรสิเหงาเมื่อเจ้า
นอกแล้ววันนี้
บ่ อยู่บ่ตอบก็ได้แค่แชทเงาเงา
ฮะ
ที่รอเจ้า อยู
โอ้นางเอกตายสันที
่
ที่แรกคิดว่านางรถนี้ไปทำงานที่อื่นเป็น โอ้นางเอกตายหรือว่าหรือว่าป่วยหนักซะมั้ง
อยากให้ฮู้ว่าแชทที่ส่งหาคือแชทของอ้ายมีหลายเรื่องราวที่มันเป็นไป ตั้งแต่บ่มีเจ้าคิดฮอดเจ้าหลายยังฮักเจ้าหลายสายไปหรือเปล่าสิเว้าคำนี้มือบ่มี เจ้า ชีวิตของอ้ายมันโคตรสิเหงา
จบไปแล้วพี่น้อง ถือว่าเพลงม่วนนะแต่มันทีแรกคิดว่านางเอก ไปเรียนต่อไปนั่งรถสองแถวไปหรือว่าไปทำงานหม่องอื่นน่ะนะ พอพระเอกต่อยแล้วเห็นนางเอกแบบ นั่งแล้วหายแวบไป แล้วก็มันมาเห็นอีกคือนางเอกมันนอนป่วยอยู่เตียงเนาะอาจจะป่วยหนักบ่เนาะเพลงม่วนพี่น้องม่วนจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเพลงนี่ก็ม่วนเนาะและมีเพลงนะสิมา reaction ในเมืองเอ็ดจังได๋ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ